คือบ่ตัดต้นมันไปกิน
นี่ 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 ภาพนี้หายากนะครับเนี่ย ไอ้คนเนี้ยมันจะออกมาหากินหาอยู่กับเพื่อนกับฝูงเนี่ย ยากคัก ลำบาก ลำบากเนี่ย เนี่ยพามันมาลำบากเลย ไม่รู้มันจะนอนหลับหรือเปล่าเย็นนี่
มาทุกมื้อ หาว่าไปไหน
อันนี้
คนทำมาหา
อันนี้เอาเบียร์มัดใส่ท้ายรถให้มันวิ่งตามมาเนี่ยนี่ <coughs> มาเก็บผักหนามครับเนี่ย นี่
แต่บ่มีเบียร์มาย่างเก็บ
ก็จะมียอดนิดๆ หน่อยๆ หาเนาะ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ยังอีกอะ
ยอดนั่นแดกได้ โอ้ย กินได้
สิเอา
อันนี้ก็เอา อันนี้ก็เอา นี่ นี่ก็เอานะ
อ้าวว่ะ
ไปเอามันตัวนั้น
เอาเลย กินได้ อุ้ย อร่อย
เอาไปลวก
เม็ดมะขามแข็งกว่านี้ยังเคี้ยวได้เนาะ ภาษาอหยังส่ำนี่ ฮะ
ผมเมาเบียร์
โอ้ย นี่ล่อเหล้าไปแบนหนึ่ง <laughs> โอ้ย เมา เฮ็ดตอกลูกยางกับมาทันมาหาเนี่ย ไอตอนเมาๆ นี่ได้ยืนถางอ่ะเนี่ย
แม่ว่าไอ้คำกับไอ้โยพากินเหล้าว่าจะ เอ้า มีหอดทั้งแตนไหนครับ 3 โมงแล้ว
ดีอยู่บ่แม่นผึ้ง
ไปหาปลาต่อเฮาไป เริ่มม่วนแล้ว
ต่อให้เป็นผึ้ง ต่อให้มีต่อมีแตนก็บ่ย้านเท่าผึ้งเด้นี่
ไปเถาะ ไปหม่องใหม่เถาะ
อีหลีเด้
ผึ้งต่อย
เออ เพราะว่ามันแม่งหยังมันเขาก็บอกว่าผึ้งต่อย ผึ้งต่อยคือเขา
มันมีล็อกหนึ่งอยู่ ล็อกน้ำ
อันนี้กุหลาบป่านี่ก็แดกได้นะนี่ แดกได้ แต่เราไม่ค่อยเอาไปแดกหรอก เพราะว่าเอาที่มันดีกว่านี้หน่อย
เนี่ย เดี๋ยว
ลองย่างไปแล้วทำท่าเมินด้วย มองลมๆ เห็นไหม
นี่ห้อยยาสูบ
บอกสิได้พากว่า เนี่ย ร่มรื่นนั่นสินะ
นี่ห้อยยาสูบไอ้คำ
เห็นบ่ บ่แม่นบักนัดบ่ บ่ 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 ไปไปไป
มันมีอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย
เอ้า ไอ้ลูกจตุรงค์มาอยู่นี่วะ เฟิร์น
อ๋อ เฟิร์น
<laughs>
แม่นบ่
ฮะ เอามือลูดๆ เบิ่งก็ฮู้ดอก กำแล้วลูดๆ เบิ่ง คันบ่เห็นหนามมันน่ะ คนมาเก็บมื้อหน้าเขาจะได้สบาย เห็นบ่ ร่มรื่นนี่ ตะลูด <laughs> เออ เนี่ย ป่าหนึ่ง แม่นเลย มองไปบ่มีใบมีหยังแม่นล่ะ เพราะว่าเขาเด็ดไปเบิดแล้ว
เซาเมื่อยก่อน โอ้ เมื่อยแฮงเลย เมื่อยกว่าเฮ็ดงานอีก เนี่ย ต้นนั้นคือมีคนเก็บ เต็มเลย
บ่ บางคนมันมองผ่านมองข้ามเนี่ย มันสิกลมกลืนกับใบอันนี้ มันคือจั่งใบ คือจั่งกับไอ้ อิหยังเกาะ
เฮ้ย พ้อทองพ้อหยังบ่เนี่ย
บ่ได้เอาเครื่องมาสแกนวะ บ่ให้ซื้อเครื่องสแกนโลหะ
โอ้ ก็ขาดมัน
คือกันเนี่ย
ไปเตะไอ้อันนั้นน่ะ
เข้าป่าดูหลายรองเท้าฉีกเบิด
สั่งรองเท้าใหม่
สงสัยสมยศกลับไปเอาเบียร์วะ บ่พอ ก็ยังว่า ก็ยังถามอยู่ เอาคือบ่ เอา อันนี้มันมานี่วะ ก็ยังว่า เอาคือบ่ถือมา วางไว้ข้างทางพุ้นนะ เก็บไหม มันคือสะเดา เออ เนี่ย มันสิกลมกลืนกันเนี่ย บัดนี้กินบ่ได้บ้าสิ มันต้นบ่มีหนาม มือรูดเนี่ย บอกให้มือรูดต้นเบิ่ง
เอาอันนี้เด้
บ่ได้ โอ้ย
เอามาคือกันบ่
บ้าติ ก็ยังว่ามันคล้ายๆ กัน
ยังว่าคือบ่มีคนเก็บ
โอ้ย <laughs> ตาย เนี่ย อันนี้แม่น นี่ ยอดใหญ่ๆ นี่เห็นบ่ บอกสมยศเก็บปั๊บ เห็นบ่ น่ะ เห็นบ่ สิเว้าชื่อจริงหรือเว้าชื่อเล่น เฮาสิอยู่ในยูทูบแล้วเด้ ติ๊กต็อกพร้อม เว้าชื่อจริงโลด ขนาดผู้สาวยังเอิ้นชื่อจริงเนาะ สมยศว่าซั่น เอ้า ผู้สาวคือเอิ้นซี้วะ
บอกเขา เขาบ่ฮู้จักซ้ำ ตอนแรกมันสิ เขาสิได้เอิ้นมันชื่อเล่นนั่นล่ะ มันบอกไอ้โยสามรอบอะ เออ ไอ้โยก็ฮะ ฮะ ฮะอยู่ มันก็เลยบอกว่า เอาจังซี่ซะ ผมสมยศ
เสียงเครื่องมันดัง บ่บอกเสียงดังๆ เว้ย สิเอาชื่ออีหลี หรือสิเอาชื่อเข้าโรงเรียน
ชื่อเข้าโรงเรียน
ชื่อเข้าโรงเรียนเลยบ่
ครับ
สมยศสั่ง โอ้ย ได้หลายแล้วนี่ กลับบ้านไปเฮา ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว
มื้อก็มาหาใหม่
<laughs> มื้อก็มาเก็บใหม่ เออ ไปเริ่มจุดใหม่
โอ้ย เคยกลับบ้านอยู่ เฮามาต้นทางคือ
โอ้ย บอกให้เอาขอถุงใหญ่ๆ มา ยายนั่นหยิบมาให้สองใบ <laughs> ยังดีนะ หยิบมาให้สองใบ จะมีถุงใบใหญ่กับใบน้อยนะ เอ้า นี่ฮังนกนี่ เฮ็ดเป็นตาตายเร็วแท้ ขี้คร้านคักนี่นกนี่ ฮังนิดหนึ่ง
แสดงว่ามันหลายปีแล้วนี่
หลังคาก็บ่เฮ็ดให้มัน นกเขาล่ะ นกเขาเฮ็ดฮังขี้คร้าน เออ อันนั้นก็กินได้ บ่ อันนั้นกินได้อยู่ พูดถึงอะ แต่มันจะบ่ออกหวาน มันออกฝาด กินได้คือกันล่ะ เขาเรียกว่าใบหยังเกาะ คล้ายๆ ใบชูรสนะ เนี่ยคือกัน เอายอดๆ ไป เขาปักที คือจั่ง สปก. บ้านเฮาล่ะ เสาปูนกู แต่ว่าอันนี้เกาหลีนี่เป็นเสาไม้ เกาหลีนี่เป็นเสาไม้
มันคือ โอ้ย ตัวหนังสือขาด
นี่เป็น สมก. เป็นเสาไม้กู
แม่นดอก
บ่แม่นจั่งใด อยู่ตรงหั้นสีแดงๆ เห็นบ่ อยู่ขึ้นไปเนินน่ะหน่อยเห็นสีแดงๆ อันนั้นเป็น
มันฝังเขต
พัฒนามาหน่อย
มันฝังเขต
เออ บ้านเฮาจะเป็น สปก. อยู่เกาหลีจะเป็น สมก.
อ๋อ มึนนี่ดีว่ะ
เอ้า สมก. แปลว่าเสาไม้กู สปก. แปลว่าเสาปูนกู
โอ้ย เป็นเสาอะไรเขาฝัง มีปูนไว้
บ่ อันนี้มันนานแล้ว น่าสิหลายสิบปีกันแล้วล่ะ <coughs> นี่ นี่ จานมาแม่ นี่ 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 อีหลีเด้ เร็วๆ เร็วมา ไปดึงลงให้
เขตหวงห้าม
สีมันนี่เข้มกว่า
เอาเร็วๆ เร็วมา
แต่นั่นสีมันสิอ่อน
อุ้ย ตาย
ผมตาลาย
ดึงบ่ลงว่ะเฮ้ย มันหนาม มันบ่มีหม่องจับ เอาลง เอาลง เออ เออ นั่น เอา
ของมาอีก
โอ้ย ย่านหนามปักมือว่ะเฮ้ย
จ้องจ้อง โอ้ย นี่ปักเขายังอยู่นี่
หัก หักแล้ว
อุ้ย หายเต็มมือเลย โอ้ย โอ้ บ่เข้าอีหลีว่ะเฮ้ย ขูดซื่อ
ของแซ่บมันต้องกินยากจักหน่อย
โอ้ย
ป๊าด
ดีนะหนามปักบ่เข้า คันปักเข้านี่แย่เลย
กินได้บ่นี่ เต็มอยู่นี่
เออ เนี่ยแซ่บ มีหนาม หนามปักเหงือกนิดหน่อย โอ้ย สุดยอดเลย
แซ่บก็กิน
อีหลี
ไม่ได้ใส่ถุงมือมานำนะ
เอาบ่ล่ะ มีอยู่
บ่
แต่มันบ่ถนัดใส่ถุงมือ คือยังใส่ถุงยางก็บ่ถนัด ก็บ่ใส่
โอ้ย สิได้ไปปีนต้นจังซี่บ่วะ
นะ
ตายไปนี่
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็จบกับพ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้นะครับ หันหน้ามาหน่อยครับ